ยี่สิบสี่จุดห้า จะอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็เข้ามา สิบหกนะคะ สิบหก สิบหก เราตีเส้นเลยนะคะ ยี่สิบสี่จุดห้า ตรงนี้ ยี่สิบสี่ จุดห้า สิบหก เซนติเมตร ตรงนี้ลงมา ห้า เซนติเมตรนะคะ ตรงนี้ ห้า เซนติเมตร วัดเข้ามา สาม เซนติเมตรนะคะ ตีเส้นตรงนี้เลยค่ะ ฝั่งนี้ ห้า สาม ลงมา ห้า เดี๋ยวขอวาดจมูกก่อนนะคะ ตรงนี้ ห้า เซนติเมตร จากนี้มานี่ ห้า เซนติเมตร ตีเส้นตรงนี้มานี่ค่ะ แบ่งครึ่ง สิบสี่ เจ็ด สองเซนติเมตร เส้นตรงมานี่เลยค่ะ ใช้จานนะคะ ใช้จานเส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบสาม นะคะ ยี่สิบสาม เซนติเมตร โค้งจากตรงนี้เลยนะคะ โค้งจากตรงนี้เลย นี่ค่ะ โค้งจากเส้นนี้มานี่เลยนะคะ เรียบร้อยค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ตรงนี้ใช้จานโค้งเล็กน้อยนะคะ เนี่ยค่ะ ใช้จานโค้ง ตรงนี้เล็กน้อย เดี๋ยวให้ดูเส้นสีแดงจะได้เห็นชัดนะคะ ตัดตรงนี้ตรงมานี่เลยค่ะ ใช้จานโค้งตามเส้น ตรงนี้ใช้จานโค้งเล็กน้อยนะคะ นี่ค่ะ จากจุดนี้ลงมานะคะ สิบหกเซนติเมตรนะคะ สิบหกเซนติเมตร ตีเส้นเข้ามา สามจุดห้า นะคะ สามจุดห้า เซนติเมตรนะคะ เส้นนี้ลงมา เจ็ดเซนติเมตรนะคะ วัดเข้ามานี่เลยค่ะ สิบเอ็ดเซนติเมตรนะคะ สิบเอ็ดเซนติเมตร ลากเส้นยาวมานี่เลยค่ะ แบ่งครึ่งตรงนี้นะคะ แบ่งครึ่ง สิบสาม สิบสอง สิบสาม วัดขึ้นไป ศูนย์จุดเจ็ด นะคะ ศูนย์จุดเจ็ด เราก็ทำการโค้งนิดหน่อยนะคะ ไม่ต้องเยอะนะคะ ตัดเส้นตรง นะคะ ฝั่งนี้ก็นิดหน่อยนะคะ เราก็วาดโค้ง อันนี้จะช่วยโค้งได้นิดหน่อยแค่ตรงกลางนะคะ เนี่ยค่ะ ลบเหลี่ยมแค่ตรงกลางตรงนี้นะคะ ที่เหลือก็ใช้ไม้บรรทัดนะคะ ก็จะเป็นเส้นนี้นะคะ เราจะใช้เส้นนี้นะคะ แบ่งครึ่งเช่นกันค่ะ วัดขึ้นไป ศูนย์จุดเจ็ด นะคะ ตีเส้นมา ตีเส้นมา แค่นี้ค่ะ ตัวนี้ก็โค้งนิดเดียวนะคะ ไม่ต้องเยอะ แค่นี้ค่ะ เวลาเราใช้เส้นสีแดง เราก็จะวาด ตรงนี้วัดขึ้นไปสามเซนติเมตรนะคะ ตรงนี้วัดขึ้นมาสามเซนติเมตร จะอยู่มุมนี้นะคะ ตีเส้นมานี่เลยค่ะ วัดมาตรงนี้ สี่จุดห้า เซนติเมตรนะคะ จากนี้มานี่ สี่จุดห้า วัดขึ้น ศูนย์จุดห้า ก็ค่อยๆโค้งนะคะ ก็จะได้เส้นนี้ค่ะ เราจะใช้เส้นนี้นะคะ เวลาตัดเราจะตัดเส้นสีแดง นี่ค่ะ เรียบร้อยค่ะ แบบเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาวางที่ผ้าเลยนะคะ ผ้าเราจะตัดสองชิ้นนะคะ เราจะวางผ้าสันทบนะคะ เราจะวางผ้าชิ้นหนึ่งสันทบอย่างนี้ก่อนนะคะ อีกชิ้นหนึ่งวางทับลงไปนะคะ แล้วก็วางแบบตรงนี้เลย เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ผ้าสองชิ้นนะคะ เนี่ยค่ะ สองชิ้นกางออกมาเราจะได้ผ้าลักษณะนี้นะคะ นี่ค่ะ เราก็ทำการเย็บนะคะ เย็บตรงนี้เลยนะคะ เย็บตรงนี้ แล้วก็มาเย็บตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ จับด้านนี้เย็บ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็เย็บเข้ามานี่เลยค่ะ เดี๋ยวไปเย็บให้ดูนะคะ
แล้วก็เย็บฝั่งนี้นะคะ นี่ค่ะ
นี่นะคะ เราเย็บออกมาเราจะได้แบบนี้ นะคะ ถ้าเรากางออกมาจะเป็นลักษณะนี้นี่ค่ะ พอเรานำไปเย็บนะคะ อันนี้เราเย็บเสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้จะเป็นคางนะคะ ตรงนี้เป็นคาง ก็คือด้านนี้ ด้านนี้นะคะ ตรงนี้จมูก คือมุมนี้นะคะ อันนี้ที่ที่เราเย็บเสร็จนะคะ จะเป็นลักษณะนี้นะคะ นะคะ คาง จมูก เวลาเย็บนะคะ ถ้าเรากางจะเป็นลักษณะนี้ อันนี้ด้านใน เราจะเย็บด้านนี้นะคะ เราจะเย็บด้านนี้นี้ แล้วก็เย็บด้านนี้นะคะ แล้วก็ เย็บด้านนี้ มาเย็บฝั่งนี้นะคะ เย็บฝั่งนี้ แล้วก็เย็บฝั่งนี้นะคะ เหมือนที่เย็บให้ดูนะคะ เดี๋ยวเรามานำเดี๋ยวเรามาประกอบนะคะ ชิ้นละ นะคะ เราก็จะนำมาประกบเข้าหากันนะคะ นะคะ ฝั่งนี้ ด้านถูกนะคะ ด้านถูกกับด้านถูกต้องประกบเข้าหากันนะคะ เราเริ่มจากจมูกก่อนนะคะ นี่คือจมูกกับจมูกนะคะ เรากัดตรงจมูกไว้ก่อนนะคะ พอเราได้ด้านจมูกเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาดูตรงใต้คางเนี่ยค่ะ ใต้คาง จับมุมนี้ ให้ชิดกันเลยนะคะ นี่ค่ะ ฝั่งนี้ จับเท่ากันเลย กัดเข็มหมุดไว้เลยนะคะ
แล้วเราค่อยมานั่งไล่ตรงนี้นะคะ เย็บฝั่งนี้มานี่เลย เย็บมานี่เลยนะคะ นี่ค่ะ
เวลาเราเย็บนะคะ เราจะกัดแบบนี้นะคะ ด้านนี้เราก็กัด เราเย็บจากมุมนี้เลยนะคะ เย็บจากตรงนี้ยาวมานี่เลยค่ะ แล้วก็เย็บจากด้านนี้ มานี่เลยนะคะ เดี๋ยวไปเย็บเลยค่ะ นี่นะคะ เราเย็บจากฝั่งนี้ ฝั่งนี้มานี่เลยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ที่เราเย็บเสร็จแล้วนะคะ เราเย็บเสร็จแล้ว ทีนี้เราจะมากลับผ้าออกนะคะ ก่อนกลับผ้าเราก็ตัด ตัดตรงนี้ก่อนนะคะ
ด้านในก็เหมือนกันนะคะ
ที่กลับผ้านะคะ เรากลับด้านนี้ นี่ค่ะ
แกะออกมา แบบนี้เลยนะคะ ตรงนี้คางนะคะ
ตรงนี้จะเป็นคาง ตรงนี้จะเป็นจมูกนะคะ เดี๋ยวนำไปรีดนะคะ ลวดเส้นนี้อยู่ที่ สิบสองเซนติเมตรนะคะ เราก็มากะระยะตรงนี้ ฝั่งนี้หกนะคะ หกเซนติเมตรเนี่ยค่ะ ให้กึ่งกลาง ฝั่งนี้อยู่ที่หกเซนติเมตร เราก็จะนำลวดใส่เข้าไปในด้านนี้เลยนะคะ ใส่ลวดเข้าไป
จับลวดให้ถึงจุดนี้เลยนะคะ ใช้เข็มหมุด
ใช้เข็มหมุดกัดไว้นะคะ เย็บนะคะ เราจะทำการเย็บตั้งแต่ตรงนี้ ตั้งแต่ตรงนี้ยาวมานี่เลยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวมาให้ดูนะคะ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเรามาเย็บตรงนี้นะคะ เดี๋ยวขอรีดก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการรีดตรงนี้นะคะ รีดพับอย่างนี้ แล้วก็พับอย่างนี้อีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็มาเย็บนะคะ เรารีดตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะพับ เรารีดตรงนี้ แล้วเราก็จะพับตรงนี้ เย็บเลยนะคะ หน้ากากผู้ชายเสร็จแล้วนะคะ ตัวนี้จะเป็นคาง จะมีโค้งเว้านะคะ นะคะ ตัวนี้จมูก จมูก จมูกเราจะใส่ลวดนะคะ นะคะ จมูกเราจะใส่ลวด ตัวนี้จะมีลวดอยู่ นะคะ เราจะเย็บลวดเข้าไปตรงนี้ ตัวนี้จะเป็นที่ใส่ยางยืดนะคะ ยาง ยางยืดขึ้นอยู่กับขนาดนะคะ อันนี้ตัดอยู่ยี่สิบแปดนะคะ เพราะว่าเป็น เป็นผู้ชายไซส์ใหญ่ ไซส์ใหญ่มากๆ ยางยืดจะตัดอยู่ที่ยี่สิบแปดนะคะ ตัดอยู่สองเส้นนะคะ เรามาดูวิธีการใส่ยางยืดเลยค่ะ ค่ะ การใส่ยางยืดนะคะ ตัวนี้เราเย็บไปเลยเนาะ เราก็ เข้ามาตรงนี้นะคะ นะคะ เห็นชัดไหมเอ่ย ยังยืดใส่เข้าไป ม้วนตรงนี้มานะคะ ฝั่งนี้เหมือนกันนะคะ ยัดขึ้นไป ใส่ยางยืดเข้าไปในนี้ ดึงกลับมานะคะ เราก็ทำการมัดเลยนะคะ สั้นยาวปรับระดับได้นะคะ ตามความกว้างของใบหน้านะคะ อันนี้จะทำยาวไว้ก่อนนะคะ เรียบร้อยค่ะ